คิมเบอร์ลี่ฟาดกลับหลังณเดชน์เม้นท์จะอ้วกใต้ภาพ สงสัยคงเป็นเพราะช่วงนี้ คู่ของเพื่อนซี้หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ หวานเกินหน้าเกินตาไปมาก ทำเอาหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ ออกอาการร้อนรนทนไม่ไหว ตรงเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพของสาวคิมเบอร์ลี่ ที่โพสต์หวานคู่แฟนหนุ่ม พร้อมแคปชั่นว่า "Thankful to have you by my side @หมากปริญ" ซึ่งณเดชน์ก็มาส่งคอมเมนต์ทันทีว่าจะอ้วก @หมากปริญ ทำเอาสาวคิมเบอร์ลี่ต้องฟาดกลับเม้นท์ทันทีว่า @คุกิมิยะ แหมๆเราก็ไม่ธรรมดา งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่แซวเพียบ ทั้งลำไส้ปั่นป่วนมวนท้องหรือจ๊ะ อยากอ้วกอาหารเป็นพิษแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่อิดคู่อื่นนะจ๊ะ ทำไมอิจฉาเพื่อน อ้วกเขาทำไมเราก็เล่นใหญ่ไม่แพ้กัน พี่คิมก็คงอยากจะอ้วกพี่ คู่พี่แบร์แอดคุกิมิยะเหมือนกันใช่ไหม น่ารักทั้งสองคนแหละค่ะ แหมๆเราอะมุ้งมิ้งยิ่งกว่าพี่หมากอีกยังจะมาว่าเขานะ